ลายแคนลำยาวม่วนๆเคล้าเสียงทุ้มต่ำของไหและจังหวะกลองที่ตีได้อย่างเข้าขากัน นี่คือภาพจำที่คอหมอลำวัยรุ่นคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะนี่คืออุ้ม นัทและเทิด สามศิลปินอีสานรุ่นใหม่ ผู้ก่อตั้งหมอแคนอุ้มชาแนล ช่อง YouTube ที่ทำคอนเทนต์ลายแคนอีสาน ทั้งแบบดั้งเดิมและร่วมสมัย การนำเสนอเพลงพื้นเมืองให้เข้าถึงง่ายฟังสบาย ทำให้ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปี หมอแคนอุ้มกลายเป็นศิลปินอีสานที่น่าจับตามอง ด้วยยอดผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนคน ซึ่งมีทั้งแฟนเพลงในไทย ลาว แคนาดา และยุโรป
นี่ค่ะคุณผู้ชมช่อง YouTube ของหมอแคนอุ้ม Channel นะคะ ปัจจุบันก็มีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ ถือว่าเติบโตไวมากเลยนะคะ ในระยะ หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งเคล็ดลับนะคะ หมอแคนอุ้มบอกว่าต้องขยันลงคอนเทนต์ทุกวันค่ะ ให้มีความต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ไหนดูซิมีคลิปของอะไรบ้าง มีไปเล่นที่ลาวนะคะ แล้วก็มี featuring กับพ่อสมบัติสิมลาด้วยค่ะ
เพราะเล่นดนตรีด้วยกันตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายในรั้ววิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ การทำงานด้วยกันจึงแค่มองตาก็รู้ใจ ว่าจะถ่ายทำที่ไหนและบรรเลงลายอะไรให้ถูกใจคนฟัง
ตอนนั้นที่ทำ ก็คิดว่า ไม่ ไม่น่าจะมาได้เยอะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราก็ทำ ทำเรื่อย ๆ ทำแบบว่าเหมือนเราลงคลิปทุกวันให้คนเห็นทุกวัน อะไรประมาณนี้ แล้ว แต่เราก็มีแอบหวังนิด ๆ นะคะว่า จะเติบโตได้สักแค่ไหน เราก็ทำคลิป ทำสื่ออะไรที่ ออกไปด้วย ด้วยวัยของเรา แล้วก็เป็นดนตรีที่เป็นรากเหง้าด้วย
ไอ้กากิ่งโคโตมโคมน้ำหัวเครือมันยอดหัวโคมน้ำหัว
แม้ยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นทุกวันจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าทั้งอุ้ม นัทและเทิด พา channel เล็กๆของตัวเองมาถูกทาง หากนี่ไม่ใช่เส้นทางที่ทั้งสามคนคิดฝัน เพราะหากย้อนไปช่วงมหาวิทยาลัย ทั้งสามตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องเอกจากดนตรีพื้นเมืองอีสานมาเป็นดนตรีไทย หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต เพราะเป็นทางเลือกเดียวที่จะได้ใบประกอบวิชาชีพครูมาครอบครอง หากการเป็นบัณฑิตยุคโควิด สิบเก้า ทำให้การสอบบรรจุถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ทักษะดนตรีอีสานที่ติดตัวจึงกลายเป็นอาชีพที่ทั้งสร้างรายได้และมอบความสุขให้ทุกครั้งที่ได้เล่นดนตรีด้วยกัน
จะรวมตัวกันอ่านหนังสือเพื่อจะไปสอบบรรจุ ครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าโควิดด้วย เขาเลื่อนสอบไม่รู้กี่ครั้งเลยครับใช่ไหมครับตอนนั้น เลื่อนสอบแล้วสอบอีกคือระหว่างที่พวกผมอ่านหนังสือด้วยกันเนี่ยมันก็ เราจะหารายได้จากตรงไหนมา มา support ตรงนี้นะครับทำตรงนี้มันก็โอเคอย่างนั้นมันก็อยู่ได้มันก็ มีความสุขไปด้วยครับ ใช้ชีวิตเล่นดนตรี แล้วก็ได้ แล้วก็ไปที่นั่นที่นี่ได้บ่อยๆมัน อิสระดีมาก
วันที่เขาสอบผมสมัครอะไรทุกอย่างแล้ว แต่วันสอบผมไม่ไปสอบเลย เพราะว่าผมว่าชีวิตตอนเนี้ย ผมก็ยังมีความสุขอยู่ ผมไม่รู้ว่าวันวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ว่า ผมขอทำวันนี้ให้มันดีก่อน ดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมั่นคงหรืออะไรไม่มั่นคงเท่าไหร่ ผมว่าชีวิต เราจะถามหาแต่ความมั่นคงจริงเหรอ ผมว่าเราจะไม่เอาความสุขของเราบ้างเหรอ
เพราะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอนของชีวิต ความสุขที่ได้เล่นดนตรีด้วยกันสามคน และช่วยกันปั้นช่องหมอแคนอุ้มให้เป็นที่รู้จัก คือเป้าหมายระยะสั้นที่ทุกคนคิดเหมือนกัน หากไกลกว่านั้นคือความหวังที่จะให้ช่องเล็กๆนี้ เป็นเครื่องบันทึกลายแคนพื้นเมืองที่มีความเฉพาะตัว เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้ที่อยากจะศึกษาต่อไป ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน